เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
เออคนเสื้อเขียวๆนี่ใครอ่ะพี่บีอ่ะ
พี่พี่เอง
อ๋อ
โคตรกากเลยนะแบบ
อะไร
ใช่
ตัวละครโคตรหน่อมแนมเลยอะ แล้วนี่มิกเหรอ
ใช่
อันนี้มังโอ้โห
ผมหัวเบคอน
ใช่ครับ
โอ้โห
ถามจริง
นี่ผม
ย้ายบ้านเหรอ
ไม่
ฮะ
มันนี่มันจะมาล่าท้าผีมันก็เลยเอาของมาด้วยเอาเป็นแบบ
ใช่
ไสยศาสตร์อะไรเงี้ย
โ
อ๋อ
ถ้าเจอ
อ
ถ้าเจอผีนะเดี๋ยวผมเพ่นคนแรกเลย
<laughs> ของตกแต่งเขาเยอะจริงนะพวกเราสามคนที่แบบว่าคนละเรื่องเลยเนาะโอเคสวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่กับแม็ก
อ่ะ
The Mimic นะครับกับพวกเราสี่คนผมไว้ครับ
บีค่ะ
มิกครับ
มังครับ
ก็มีน้องๆขอมานะฮะในคอมเมนต์ว่าอยากให้เล่น The Mimic แต่ว่าเล่นแบบปาร์ตี้น่าจะหลอนมากกว่า หรือเปล่า
อืม
หา
หรือเปล่า
หาเพื่อหาเพื่อนมาหลอนด้วยไม่ใช่หรอ
ผมขออยู่ด้านนอกได้ไหมครับเข้าไปกันเองเลย
โอ้โหแต่งถ้าเต็มขนาดนี้จะขออยู่ข้างนอก
โอ้โหดูจากสถานการณ์แล้วไม่อยากเข้าไปเลย
โอเคเดี๋ยวเป็นตากล้องให้ส่วนที่เหลือเนี่ยมาทำหน้ากล้องเคยดูรายการคนแบบผีป่ะผีผีที่เขาไปล่าท้าผีป่ะเออแบบนั้นแบบนั้นอ่ะ
โอ้เคยเคย
โอ้
เอาเลยเลย
โอเค
ยินยินติดกันยินติดกันยินติดกัน
เอาแล้วเอาละ ได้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 
ไม่ไม่ <laughs> ยืนข้างหน้าพี่ดิ <laughs> โอเคโอเคอ่ะไปยืน
โอเคแล้วคือในในนั้นคือตากล้องต้องเดินไปก่อนไงเพราะต้องถ่ายสามคนเรา
เอ้ยตากล้องเดิน
ใช่
ใช่ป่ะเออ
ตาม
เออ
อ่ะเปิดเปิดอะไรดิอะไรพูดดิ
พิธีกรครับพิธีกรครับเปิดนะครับพิธีกรครับ
ไหนอ่ะ
ใครเป็นพิธีกรครับเปิดเลยครับ
ยังไง
เอ่อคนนี้ครับคนนี้ครับคนนี้ครับ
อะไรอะไร
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่รายการท่าท้าดี
ล่าท้าผีพี่
อ๋อเหรอ ก็วันนี้นะครับก็อยู่กับพิธีกรบี
ครับผม แล้วผมก็มิกนะครับแล้วก็เอ่อผู้ชำนาญด้านการเอ่อเส้นทางนะก็คนนี้นะได้เตรียมเครื่อง มาเยอะมากเลยนะอืม
ถามผมหรือยังถามผมหรือยัง
ไม่ต้องถามก็เห็นเต็มหน้าเลยโอ้โหโชว์ขนาดนี้
โอ้
อะไรก็ไม่รู้ตุงนังเลย
ครับผมวันนี้เราก็จะมาล่าท้าผีกันที่แห่งหนึ่ง
เออ
ครับ
ไป
ผมไม่รู้ว่ามันคือที่ไหน
ไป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 เราจะไปกันยัง
ใช่ครับ ตอนนี้เราอยู่กลางทุ่งหญ้า ตากล้องได้เงียบไปแล้ว
เอาก็
ทำไมตากล้องไม่ถือกล้องอ่ะ
ถืออยู่นี่ไงถืออยู่
อ๋อ
อ๋อ
เราเราจะไปกันเลยไหม
ไปเลยครับไปเลยครับ
อ้างเป็น
เอา
โอ
ตากล้อง
ไป
เคโอเคโอเค
ตลอด
ไปไปนำเลยนำเลย
นำแล้วนำแล้ว
เขาบอก
ทำไมเดินกระตุกกระตุกอย่างนั้นน่ะ
ค่อยๆแบบ
กลัวดิ
ค่อยๆแบบเดิน
อ๋อดูว่า ดูว่าเซิร์ฟแหลก
เข้าไปเข้าไป
มันก็แค่ Roblox จะไปกลัวอะไร
นี่
ไป
เออไมครับเราเล่นมันแล้ว
เออแค่ Roblox เราอย่าไปกลัวสิอันเนี้ย
เดี๋ยวมันไม่ใช่ประตูมันต้องเข้าทางเหรอ
มันล็อกอ่ะ
ต้องหาทางเข้า
เอาละค่ะขณะนี้นะคะ ประตูได้ล็อกค่ะ ส่วนเรานะคะ จะทำยังไงดีคะ
นั่นน่ะสิ เราก็ต้องหาทางออกไง
หาเข้าทางยิง
เออ ในเมื่อประตูมันล็อกเขาไม่อยากให้เราเข้าไปหรือเปล่าเขาอยากให้เราอยู่ด้านนอกอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่เหรอไม่ใช่มั้ง
ใช่เขาล็อกแบบล็อกไว้
เราจะเดินไปรอบๆแล้วกันนะคะ
นี่อะไรอ่ะ
อ่า
อันนี้ประตูปะ ไม่ได้ไม่ใช่ นั่นนั่นนั่นมีประตูอยู่มีประตูอยู่
หรือว่าทางนั้นจะเป็นทางออกคะ ตามมาเลยค่ะคุณกิติ
ทางออกหรือทางเข้าเนี่ย
ให้เข้าดิ
อ้าว ทางตัน
เอ้า
เข้าได้ไหม
มันบอกว่าล็อก
ล็อก
ประตูนี้ก็ล็อกค่ะ
ล็อก ผมว่าเขาไม่อยากให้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 พวกเราให้พวกเราเข้าไปหรอกมั้ง
โอ้
เฮ้ย มาขนาดนี้แล้วต้องเข้าดิ
เหมือนจะเจอประตูนะ
ใช่เหรอ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
หรือว่านี่จะเป็นประตูทางเข้ากันคะ
เปิดไม่ได้อ่ะ เขามันไม่ใช่เอ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ตกใจ
กดกดอะไรเปิดอ่ะ
เปิดได้ไงอ่ะ
คลิกซ้าย
อ๋อคลิกซ้าย
อ๋อ ผมกดอีตั้ง
เฮ้ย
เฮ้ย
นาน
มี
เออ
เหมือนเหมือน
รอยเท้าด้วย
มีรอยเท้า
นั่นน่ะสิ
เหมือนเหมือนเดี๋ยวเป็นรอยเท้าที่ไม่ใช่เท้าของพวกเราอ๋อพี่เบียร์
โชคดีนะโชคดีนะ
มา
เอ้า
เข้ามา
นี่
เดี๋ยวเราข้างนอก
เข้ามา
เร็ว
เออปิดด้วยปิดคืน
ๆเราจะต้องหากุญแจที่อยู่ใกล้ๆกับสระน้ำเพื่อที่เข้าห้องยิม
เหมือนไม่ เออเหมือนจะไม่ใช่รอยเท้าเราด้วยนั่นแหละ
เฮ้ย เดี๋ยว
เราเราไม่มี
พี่
ฮะ
นิ้วอะ
อะไร
อะไร
นั่นมันเงาอะไรอ่ะ
อะไร
ไหน
ไหน
ต้นไม้เป้าต้นไม้
นะแล้วคนนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ อ๋อต้นไม้เหรอ
ไหน
นะ
โอ้ยหลอนหมดเลย
อ๋อต้นไม้อ๋อโอเคโอเคโอเค
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
ขณะนี้ค้นพบรอยเท้านะคะเป็น พี เอ็น จี ค่ะแปะแปะอยู่
ปิด
<laughs> จบเลยหมดความน่ากลัวเลย
เหมือนเราจะต้องเดินตามรอยเท้านะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ โอเค
นี่ไงเขาให้เดิน
ไปไป
อุ้ย
เขาค่อยเราเดินเดินตาม
เดินตามรอยเท้าแบบที่มิกบอกเลยเฮ้ย
เจอกระเป๋า
ใช่
เฮ้ยเจอกระเป๋า
เฮ้ย
ตกใจมั้งว่าตัวอะไร
กระเป๋ากระเป๋าเก็บไม่ได้เหรอ
เออ ตกใจบังตลอดเลย
เออพี่ดูดิเงาแบบ
<laughs>
ใจผมทำไมอ่ะอ๋ออ๋อเฮ้ย
เฮ้ย
เขาบอกว่าให้เดินตามรอยเท้าไปอ่ะ
ใช่ใช่
ที่ไหนเนี่ย
เป็นเหมือนห้างสรรพสินค้าเลย
ห้างอะไรนี่สนามบาส
อ๋อโหล
เออ
โหทำไมมันยากขึ้นอย่างเงี้ย
น่าจะเก่ามากๆอ่ะ
น่าจะลก ลกล้างมากอ่ะ
เพราะคนมองอยู่ไกลกันแล้วเบอร์เบอร์
เพราะเธอไม่ชัดเจนไงเลยเบอร์
เอ๊ะ
เวลายังจะมาเล่นมุกอีกเฮ้ยประตูนี่ประตูหนึ่งเฮ้ยนี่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 ตามรอยเท้าไปเห็นไหมเนี่ย
ตรงที่
ไหนไหนไหน
โอ
เรามา
ไหนไหน้
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ที่ไหนเนี่ย
ที่ไหนวะเนี่ย
นี่มันข้างนอกนี่
อ๋อสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำ
อ๋อ
โอ้
บอกว่ากุญแจมันอยู่แถวสระว่ายน้ำอ่ะอาจจะต้องหาแถวนี้หรือเปล่าล่ะสระน้ำโคตรน่ากลัวเลยนะ
เธอลงไปให้ดูหน่อย
เออ
เดี๋ยวผมลองดำลงไปดูนะ
เข้าได้เหรอลงได้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสระว่ายน้ำมันมีหลุมๆมันระวังอ่ะ
เอ้าเข้าไม่ได้
มันเป็นคลื่นนะเป็นคลื่น
เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
อ๋อขึ้น
มันเข้าไม่ได้ก็ต้องไปทางนี้ เฮ้ยรอยเท้ารอยเท้ารอยเท้า
ไหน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 
โอเค
ตามรอยเท้าไปดีกว่า
เขาเดินออกมาน่ะเขาไม่เดินเข้าไปอ่ะ
เอ้าแล้วรอยเท้ามาโผล่มาโผล่ตรงนี้
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ โอ้โหแมงวัน
เฮ้ย กลิ่นมันกลิ่น
แมงวันเยอะมาก
อุ้ยได้กลิ่นอะไรเป็น
มันเหม็นมาก เฮ้ยดูแมวตัวนี้ดิ
อืม
ในนี้ไม่มีอะไรแล้วเนาะมีแต่รูปภาพ
ไม่น่าไม่น่ามีอะไรอ่ะรูปภาพกดได้ไหม
ไม่ได้เรามาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เออเออ
ไป
ไม่น่ามีอะไรอ่ะ
กดไม่ได้กดอะไรไม่ได้เลย
ตามรอยเท้าไป
เราต้องหากุญแจไง
ใช่ใช่ไม่แต่ก่อนอื่นเรามาทำอะไรกันที่นี่ตั้งแต่เริ่มเลย
เรามาล่าท้าผี
ไม่รู้
เหรออ่า
ใช่
อืมเออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เหมือนจะเฮ้ยเจอกุญแจ
เฮ้ยภาษาญี่ปุ่นเต็มไปหมดเลยภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาจีนไหมเนี่ย
จีน
ว่าจีนนะ
น่าจะจีนน่าจะจีน
เจอกุญแจแล้วมันอาจจะเป็นไอ้นี่ก็ได้กุญแจเปิดยิม
อ๋อ
โอเค
เก็บเลยเก็บเลย
เก็บ เก็บยังไง
เก็บเลยเก็บเลย
เก็บแล้วอะทุกคนลองเก็บดิเก็บได้ป่ะพี่ได้มาหนึ่งอะ
โอเคผมก็เก็บได้อันหนึ่ง
อ๋อทุก อ๋อทุกคนเก็บได้โอเค
เออเผื่อไว้เผื่อไว้ เผื่อไว้ก่อน อ๋อนี่ไงที่เราทะลุมาจำได้ไหม
อ๋อใช่ใช่
อ๋อ
เออเราต้องกลับไปทางเดิม
ใช่
โอเคโอเค
โอเค
ตอนนี้สถานที่นี้เออเรายังจากที่สำรวจมาสักพักหนึ่งก็ยังไม่เจอผีนะ
อ่า
ใช่
เออเสียงหลงไปแล้ว
เสียงเสียงหลงด้วย
ทางนี้ทางนี้มีทางนี้
อ๋อ
ฮะ
ไปไหนแล้วอ่ะ
รอด้วย
ถือกุญแจทุกคนเลย <laughs> อาวุธเป็นอาวุธ
ต้องไปเสียบห้องนู้น
โหเราต้องอ้อมไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเรายังไม่ได้เรายังเรายังไม่ได้เดินไปดูเลยนะว่าตรงไอ้ล็อกเกอร์อะ
<laughs>
มันเดินเดินไปได้หรือเปล่า
ไม่รู้อะตรงไหนเข้าได้ก็รีบเข้าก่อนเถอะอย่าอยู่นานไม่ลองวิ่งไม่ไหวนะลองวิ่งไม่ไหวนะ
ซอยขาก็หน่อย ทำไมเหรอ
ก็แบบเผื่อเจออย่างเงี้ยไม่มี stamina ไว้หนีนะ
อ๋อเออเออโอเคโอเค
ไม่มีไม่มีแบบนี้ไม่มี
<laughs> ไม่มีอะไร
ไม่มี
ไม่มีอะไร
ไม่มีผี
ไม่มีตังค์แล้วตอนเนี้ย
อะไรวะ
เออ
เอาตามรอยเท้าไป
ชึบชึบชึบ
เฮ้ยไปไหนกันหมดแล้ววะ
เออ
อยู่ข้าง
หา
ผมอยู่ในล็อก
หลัง
ทางออก
เกอร์ครับ
ล็อกเกอร์ไหนเอ้ยตกใจ ไหนอ่ะ
ล็อกเกอร์ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ผมดูเอ่อผมมาสำรวจอีกฝั่งหนึ่งอยู่
ตรงห้องน้ำมีไม้กั้นไว้เต็มเลยอ่ะมันเหมือนโดนปิดประตูไว้อ่ะ
เออ
เฮ้ยทุกคนอยู่ไหนกันน่ะ
ก็นั่นแหละเดินไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
โอ้ย
อยู่ในยิมหรือเปล่า
อยู่ตรงล็อกเกอร์เนี่ย
เออแล้วกุญแจเราเนี่ยเราจะเอากุญแจนี้ไปเสียบกับอะไรเนี่ย
ลองหาในห้องนี้ไงในนี้มีอะไรปะ
หาแล้วไม่ไม่มีห้อง
โอ้
นี่
อะไรเลย
ผมดูแล้วมันไม่มีอะไรเลยนะ
มีประตูนี่
ไม่มี
อ้าว
มันมันมันเปิดไม่ได้อะมันเป็นประตูออกไปด้านหลังอะ
อะไรอ่ะ
ยิมหมอ
หน่อย
เอางี้เราแยกกันไปหาประตูเพื่อที่จะเปิดให้ได้เฮ้ยเปิดได้แล้ว
ไหน
เฮ้ย
ไหน
ตรงนี้ตรงนี้
ทางไหน
เอ้ยจริงด้วย
อ๋อ
อ๋อจริงด้วย
อยู่อยู่อยู่ตรงที่ทางเอ่อตรงสนามบาสอะนั่นแหละ
อ๋
ตรงมาเรื่อยๆ
เดี๋ยวรอก่อน
อ
เลยตรงมาเรื่อยๆเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คือวิธีไขอะวิธีไขเราจะต้องมองที่กรประตูอะแล้วก็ไขได้
อ๋ออุ้ยตกใจไอ้มัง
อะ
มันเป็นเงามืดๆแล้วแบบ
ตกใจตกใจผมทำไมผมไม่มีอะไรโอ้โหตกใจกันเอง
<laughs> มามามา
เอาแล้วตอนนี้เราก็มาถึงจุดสถานที่ใหม่แล้วนะ กับต้นไม้สีแดง
ครับผม
โอ
โอ้ยทำไมมันมีเหมือนอะไรระเบิดด้วยอ่ะอ๋อเป็น
้
โอ้เพลง
ต้นไม้ที่มี
ผีมีไฟอะ
หิว หิวหิวน้ำมากดน้ำกินได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเพลงกำลังบิ้วอยู่อือหือ
ทำไมต้นไม้มันดูน่ากลัวจังเลยอ่ะ
หน้าวังเวงจัง
มีกระดาษแปะเอาไว้
ไหนแปะว่าไง
เขาเขียนว่าอะไรอ่ะอ๋อมันเป็นรูป
สวยมากเลยอ่ะ เป็นนี่นี่เป็นต้นซากุระเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูผู้หญิงดิตัวเขายืดยาวผมยาว
เฮ้ย
ไหน
เขาเป็นไอ้นี่เปล่ายากกับวันพีซ
อุ้ย
ว้า
อืม
ไม่ใช่
ว
หรือเขาเป็นอลาดินนะ
โอสเก
เอ๊ะ
จิเจโจ เจโจเจโจ
ขอพรหน่อยค่ะ
เออขอให้พวกเรารอดจากที่นี่นะครับ
ไปเราจะไปตามหาวันพีชกัน
ต้นไม้ซากุระมาอยู่อะไรตรงนี้อ่ะแปลกจัง
น่าจะเป็นแม่ของวัน
นั่นสิ
อืมเราไปตามหาแม่วันพีชกันดีกว่า
คือพื้นที่อย่างนี้ก็ไม่น่าจะมีซากุระนะ
อุ้ย
รู้สึก
มีกระดาษ
แปลก
อุ้ย
มีกระดาษ
โอเค
กระดาษเขียนว่าอะไรอ่ะ
ๆจะว่าอะไรอ่ะ
เธอชอบ mimic Don't let yourself be turn back now before it too late กลับไปก่อนที่จะสายเกินไปลีออน
แสดงว่าลีออนเคยผ่านมาที่นี่
มีอะไรสำรวจไหม ล
แล้วบอกให้กลับไป
ลีลี
เฮ้ย
อันนี้อาจจะเป็นใบเตือนก็ได้นะ
เดี๋ยวระหว่างนี้เราล้างหน้าก่อนไหมเราค่อยออกไป
เออนี่นี่
นี่นี่ที่ล้างหน้าอยู่นี่ เฮ้ยเสียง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 
เฮ้ยเจออะไรอ่ะ
เสียง
กดได้กดได้
เสียงอะไร
โอ้เสียงเครื่องเป่าลม
บ้าเอ้ย
<laughs> เอาเดี๋ยวเอ้ย
โอ้ขนลุกสู้เลยเมื่อกี้เสียงอะไรโอ้โห
โอ้ ตกใจหมดเลย
อะไร
โอ้ย
สภาพห้องดูไม่ค่อย
โอ้
โอ้โหขึ้นสนิม
น่าไว้วางใจเลย
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า ทำไมล็อกเกอร์มันขึ้นสนิมอย่างเงี้ย
ล็อกเกอร์ขึ้นสนิม
อืมน้ำท่วมด้วย
หืม
อุ้ยกระเป๋าอุ้ย
เฮ้ย
อะไร
อะไรอะ อะไรอะ
เสียงอะไรไม่รู้
จู่ๆเหมือนเสียงท่อ
เครื่องเป่าลมอีกแล้วป่ะ
เฮ้ย
เออเอา
ล็อกเกอร์สั่นๆน่ะ
ไหน
ไหน
เอาไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
ตัวพี่สั่นเปล่าอย่าสั่นพี่
หลอน
ไม่
เฮ้ย นี่มันห้องดนตรี
เอ้ยอันนี้อันนี้ห้องดนตรี
อืม
ระวังเจ็บนะ
เก่า
ทำไมอ่ะ
โดนตี
พาม
อืม
ต้นหนึ่งก็ช่วยกันตบมุกอะฮะ
เออเจอกระดาษแผ่นหนึ่งครับผม
ไหนไหนไหน
มองยากมากเลย
โอ้โหมองไม่เห็นเลยอ่ะมันกดดูได้ไหมอ่ะ
ไหน
แต่ผมคิดว่ามันน่าจะบ่งบอกว่าให้เราลงไปข้างล่าง
ใช่ไหม
หรือไม่ก็ห้ามลงแต่เรา
ใช่ เอ้ยแต่เราอย่าเพิ่งลงไหมเราเราไปสำรวจอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะมีนี้สองฝั่งเนี่ย
เอางั้นเหรอ
ใช่
เออเนาะเนาะเนาะ
ยิ่งยุยิ่งไปอ่ะบอกก่อน ยิ่งห้ามยิ่งไปอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ฝั่งนี้ก็ห้องดนตรีเหรอ
เอ๊ะ
เฮ้ยห้องนี้เหมือนจะมีกุญแจ
อันนี้เหมือนห้องศิลปะหรือเปล่า
มีกุญแจอยู่ตรงนั้นน่ะ
เออเราต้องไปเอากุญแจอะ
แล้วทำไมทางมันไม่กล้าโอ้โหทางคือมัน โอ้โหทางเดินเข้าไปหยิบกุญแจนี่มันแบบมันบ่งบอกมากเลยอะ
ว่าจะมี jump scare
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหม
ข้างหลัง
ว้ายว้ายว้าย
นั่นไง
อะไรอะไรโอ้ยโอ้ย
นั่นไง เอาไงอ่ะ
โอ้
เอาไงอ่ะ
ย
ไม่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 มันเป็นหุ่นมันเป็นหุ่นเฉย
เลยเหรอ
ใช่เหรอมันหุ่นเฮ้ยมัน
ๆเอาเก็บกุญแจก่อน
ไอไอตัวนี้มันเหมือนไอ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 กระดาษไอกระดาษไอกระดาษซากุระนี่
ทำไมมันดังขึ้นอ่ะ ทำไมเพลงมันดังขึ้นอ่ะ ไม่
อะไร
พี่พี่ไม่เห็นหรอมันหายไปแล้วอ่ะ
ฮะ เห็นแต่
มัน
อ๋อ
มันหายไปแล้ว
โอเคไปได้กุญแจมาแล้วเก็บมาย่างคนละดอก
เก็บเก็บแล้วครับ
เก็บมาแล้ว
เก็บแล้วเก็บแล้ว
มันไม่มีลูกบิดต้องเลือกประตูที่มีลูกบิดใช่ปะ
ไม่ได้เปิดไม่ได้
ไม่เกี่ยว
ใช่ใช่ปะมิกทำไม
แม่แม่บิดพ่อบิดได้ไหมอะ
ใช่ใช่ใช่ต้องมีลูกบิด
ไม่ได้เดี๋ยวเจ็บ
อ๋อ ไปเถอะ โอ้ทางก็ไม่น่าลงไป
เฮ้ย
โอ้โ
เลยดูเนี่ย
เออ
ห
มืดโอ้โหมืดจัดอะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เฮ้ยมีก้อน
เฮ้ยมี
นำ
เฮ้ย
กุญแจ
แล้วหนึ่ง
ฮะก็กุญแจนี่ไง
เปิดไงอะ
ต้องมองกลมๆอ่ะอันกลมๆอ่ะ
เขาบอกว่าเราเหมือนจะต้องหากุญแจอ่ะกุญแจดอกนี้อาจจะไม่ได้ใช้เปิดตรงนี้ก็ได้อ่ะ อ้าว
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 <laughs> อะไรวะเนี่ย
มันต้องคลิกมันต้องคลิกขวาให้โดนอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ไอ้ถอยก่อนเปิดไม่ได้
ใส่ดิ
โอเค
อ้าว
ไอ้ถอยก่อน
ยังไม่ได้กดเลย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยมันมันหลอกหรือเปล่าเนี่ย
เออไป
โอเค
อ๋อ
ทะเลาะกับประตู
เฮ้ย
โอเค
อะไรอ่ะ
แล้วหนึ่ง
เฮ้ยมันดึงเลย
เฮ้ยทำไมมันมืดอ่ะ
เฮ้ย
เออ
ไปพวกเรา
ข้างหน้าเห็นอะไรไหมไม่ไม่เห็นอะไรข้างหน้าแดงๆไหมอ่ะ
ไง
เห็น
อาจจะเป็นไฟหรือเปล่าไฟแหละไฟ
เนี่ย พื้นเราดีสะท้อนเนาะ
มันมันมันไม่ใช่แดงๆนะมัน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 ขาวนะ
หืม
เอาละครับตอนนี้เรามาถึงช่วงที่สามนะเราได้มาเจอกับห้อง
เอายืนหน้ากล้องยืนหน้ากล้องยืนหน้ากล้องก่อนยืนหน้ากล้องรวมกันรวมกัน
เอ่อตอนนี้เราก็ได้มาเจอกับห้องลับห้องหนึ่งนะซึ่งข้างหน้าก็เป็นสีแดงๆอ่ะ
อืม อืมอืม อืมอืม อืมอืมอืม
เอ่อ คุณบีครับคุณบีคุณจะต้องเดินไปข้างหน้าก่อนนะเพื่อที่จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงเหตุการณ์นะเอาไปครับแล้วก็เครื่องรางจะต้องอยู่ข้างหน้าสุดนะไปไปไปส่วน
ครับ อะ
เครื่องราง
เครื่องรางนะครับ
ผมจะอยู่หลัง
เครื่องเครื่องราง
ต้องอยู่หน้าสุดครับ
ไปครับไปครับ
คุณเอาหลวงปู่เข็มมาด้วยนี่
อ๋อผมเหรอ ผมเหรอ โอเค
ใช่
หนูเข็มรุ่นอะไรเนี่ย
ไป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 
ไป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 
โอ้โหรถทางยาวมากอะทุกคน
เอาละครับ
เอาละ
โอเคครับ
ผมยังสงสัยอยู่เลยว่าข้างหน้าสีแดงๆอ่ะมันคืออะไรกันแน่
ผมก็สงสัยครับทุกคน
เดี๋ยวนะ
อุ้ย
มันไม่ได้แค่สีแดงๆว่ะ
ฮะ
มันเริ่มชัดแล้ว
มัน <laughs> ใช่มันเริ่มชัดแล้วใช่
ทุกคนเห็นอะไรอะผมไม่เห็นเลย
เออมันเหมือนมีตัวอะไรตั้งๆอยู่อะ
ลองหันไปดู
เดี๋ยวขอแป๊บนึงเพิ่มอารมณ์ก่อน
หืม
เฮ้ยแล้ว
เพิ่มเพิ่มเสียงเพิ่มเสียง
โอ้
อ่า
แค่นี้ก็ไม่กลัววิกวิกไม่กลัวเหรอ
เพื่อเพื่อให้แบบเต็มอรรถรสไปตะกล้องไปครับตะกล้องไปก่อนแล้ว
โอ้ยมันก็แค่โมเดลที่ใช้โปรแกรมสร้างขึ้นมาเท่านั้นแหละ
เฮ้ยแต่กล้องตามถ่าย เอาไปไป
โอ้
ไป
ไปไปไป
ไป
กลัว
ไปดิ
ไปเลย
กลัว เฮ้ย
ไป
ไปแค่
มิกไป
มาเร็วมาเร็ว
โมเดล
แล้ว
มาเร็วมาเร็ว
อะไปเลย
มาเร็วมาเร็ว
ทุกคนเดินเดินไปพร้อมกันแค่นี้ก็มันก็แบบเลือกไม่ถูกแล้วว่ามันจะหลอก
โอ้ ทำไมเรา
เอาไป
ใครเว้ย
นำล่ะ
ไป
เราเราต้องเดินไปพร้อมกัน
อุ้ยมันมีเสียง
มันจะ อะไร
เขาร้องไห้อยู่ เฮ้ยเป็นไรเปล่าฮัลโหล
เฮ้ยมิก
มาเร็วเร็วเฮ้ยบางทีเขาอาจจะเป็นคนธรรมดาก็ได้นะ
เออ
เฮ้ยใช่
แค่คน
คิดในแง่ดี
เหรอ
ใช่ใช่
ธรรม
ก็ได้นะแต่คน
ใช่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 
ดา
ธรรมดาอะไรมันจะเปล่งแสงเป็นสีแดงอย่างเงี้ย
แสงส่องมาจากข้างบนนะป่ะ
อ๋อ เขาร้องไห้อ่ะเขาเป็นไรอ่ะ
อุ้ย
ไปปลอบเขาเร็วมิก
นี่ปรับเขาได้ปะ
โอเอนะตัวเองตัวเองเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยหาย
อุ้ย
จิบไก่ละ
หายไปไหนอ่ะ
อุ้ยหลอนมัง
หลอนหน้าอ่ะ ไอต่อ
ไปเลย ใครจะนำนำเลยมันไม่ใช่คนแล้ว
หายไปแล้วอ่ะ
มิก
เหมือนเหมือนเมื่อกี้นี่จะเป็นวิญญาณนะ อืม
จริงเหรอคะ
เรากำลังเห็นวิญญาณเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ที่ถูกทรมานใช่ไหม
เขาวิญญาณที่เขา
กล้องต้องถ่ายเลยนะคะถ่ายนะตอนนี้ช็อตเด็ดเลยนะคะ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
อืมหันหลังดิโทกล้อง
วันนี้เราจะเดินถึงประตูไหมอะ
ก็คนก็คนนะมันเดินตอนที่หลังอ่ะ
ทำไมประตูเป็นสีแดงอ่ะ
เออ
ได้ปะ
เฮ้ย
เออ
โอ
เฮ้ย
้แล้วถึง
โว
อุ้ย
ญี่ปุ่นแล้ว
อ๋อ้ เขาเป็น เขาเป็นผีจีนเหรอ
จีนหรือญี่ปุ่น
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ผมว่ามันไม่ใช่จีนแล้วนะผมว่ามันเป็นญี่ปุ่นแล้วนะ
นี่อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ
หล่อนน่ะ
อุ้ยตัวนี้ที่เธอชอบป่ะเมื่อก่อนเนี้ยคิตตี้อ่ะ
คิตตี้
คิตตี้
อืม
ไหน
เนี่ย
เนี่ย
ไม่ชอบแล้ว
<laughs>
เอ้าเปลี่ยนใจไวจังอ่ะ
ผมเปลี่ยนใจไว้เออ
แล้วไม่มีใครปิดประตูว่ะปิดประตูก่อน
มีทำไมอ่ะ
เป็นไงอะ
ไม่เป็นไรอืม
เปิดมันงั้นแหละเผื่อวิ่ง
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันวิ่งมาทำไงอ่ะปิดไว้ก่อ
อ๋อ
<laughs> มันไม่มีทางเลี้ยวด้วยนะ
นไง
มันเป็นบ้านที่แบบออกแนวแบบโบราณที่มีความทันสมัย modern ด้วยอะ
อืม
อืม
เหมือนเป็นหมู่บ้าน
เออ
เฮ้ยญี่ปุ่นญี่ปุ่นกินราเมงหน่อยไหม
สักหน่อยก็ได้นะเริ่มหิวแล้วน่ะ
อืม โหยเสียงเพลงแบบฮือเดอฮือเดอฮือ อ้าย
โอ้
โอ้
อ๋อเกิดอะไรขึ้นครับผมตากล้องตากล้องทำไมทุกคนค้างครับเกิดอะไรขึ้นครับตั้งสติก่อนครับตั้งสติ
ไม่ได้เห็นเหรอ ไม่เห็นเหรอ
โอ้ โห
อ๋อเมื่อกี้ผมกระพริบตาอยู่ก็เลยไม่เห็นอะไรอะ
โอ้โห
โอ้โหจะจะวาย
ทุกคนแบบนิ่งไปเลยอะ
เออเราหันหลังกลับทันไหมนะ <laughs> เราหันหลังกลับทันไหม
มาขนาดนี้แล้วไปต่อดิกลัวอะไรอ่ะ
โอ้โห
เออ
มันหลอกเราขนาดนี้แล้วต้องเอาคืนมันกระทืบมัน
มันจะไม่มีแบบเมื่อกี้อีกแล้วใช่ไหมห
มิก มิกัคือผู้กล้ามิกคือผู้กล้าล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 า
วใจจะวาย
หากุญแจ
ลาลา
หากุญแจ
หากุญแจ
เพื่อหาประตูที่ถูกซ่อนเอาไว้เหรอ
โอเค เอางี้
ใช่
โอ้โหเขาวงกต
มันมีเส้นทางอยู่สองทางอ่ะเราจะต้องแยกกันหา
โอ้โหแล้วโอ้โห
ไปด้วยกันเลยแล้วกัน
คิดว่าไง
ไม่เอ
เอาไป
ไปด้วยกัน
า
ด้วยกันเหรอ
ดีกว่าเราไม่
มันจะได้กรีด
เออ
แยกดีกว่า
ด้วยกันนะ
อ๋อได้ได้ได้
ไปด้วยกันไปได้ไกล
ใช่
โอ้โหแล้วทางอย่างมืด
มิกจะแยกอย่างเดียวเลยนะ
เออไม่ก็แยกเดี๋ยวเลยวิกเนี่ย
ไม่ได้ใจแย
เออ
นี่ไม่กลัวเลยเหรอ
่ ไม่นะ
ไม่กลัวผี
ไม่เหลือเลยพี่ตอนนี้
ไปทางไหนอ่ะซ้ายขวา
เออผมว่าตามเสียงดีกว่าตามตามเสียงผู้หญิงไหม
ขวาใช่ดิอันนี้อันอันนี้น่าจะทางเดิมปะ
มีเสียงด้วยเหรอ
มันอาจจะ
เออเออมันมีเสียงอยู่เบาๆมีเสียงอยู่เบา
ใช่ใช่ผมได้ ต้องเปิดดังๆจะได้ยินอ่ะ
อ๋อได้ยินแล้วได้ยินแล้วตึง
ๆขวา
ตึง
เสียงจาก
ขวาปะ
ตึง
ด้านขวา
ตึง
ใช่ใช่
ขวาขวา
โอ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
้ นี่ไงเฮ้ย
อะไร
อะไรอะ
อะไร
ใครเดิน
อะไรอะ
มีเสียง
ใครเดิน
เสียงรอยเท้าอะ
เท้าเดิน
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ใครเดิน
ผมไม่รู้หรอกไปทางซ้ายดีกว่าไหมเฮ้ยซ้ายซ้ายซ้าย
ไม่รู้
อะไร
ซ้ายซ้ายเมื่อกี้ซ้ายเมื่อกี้
อะไรอะไรอะไร
อะไร
ตัวยังใหญ่เลยตัวยังใหญ่เลย
อะไร
อะไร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 
ผีชุดขาวน่ะ
ไหน
นั่นซ้ายเมื่อกี้น่ะ
โอ้ถอยหมดเลยอ่ะ
เออ
ไม่มีมังหลอนมังหลอนมามามา
ไม่ไม่ได้หลอนเห็นจริงๆ
เฮ้ย ไปแล้วไปแล้วว้ายมาตามฉันนะ เจอแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยมาตามคนเดียว
อ้าว
เอ่อโชคดีนะโชคดีนะ
เลยอ่ะ
อย่างนี้นะ
คนที่อยู่ด้านในโชคดีนะ
ทางตันอ่ะ ไม่ทำไมตามฉันคนเดียวอ่ะ
ตายหมดแล้วพี่
ตายหมดแล้ว
เอาทุกคนตายหมดเลยเหรอ
ตาย
ไม่ใช
ตายดิ่จะเหลือ
ไม่ใช่ตายเขาเรียกว่าโดนดึงผลักออกมาข้างนอกเรายังไม่ตาย
นะ
อ๋อหมายถึงว่าถ้าโดนคนหนึ่งก็ตายหมดเลยเหรอ
เฮ้ยมันจะวัดทีละคนนะ
เอาไงดีอ่ะ
เราต้องรีบวิ่งไปเราอย่าแบบกระตุกกระตักกระติกกระตุก
ใช่
เออ
คือเราจะต้องหากุญแจให้ได้ใช่ไหมไปไปเอ๊ะ เดี๋ยวถอยกลับ
เฮ้ย
นะ
ทางไหนทางไหนทางนี้ปะ
เออ
เฮ้ยเสียงเท้าเสียงเท้ามาอีกแล้ว
อย่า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 ถอยก่อนถอยก่อน
เออมามา
ทางไหนอะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ซ้ายทางไหน
เราเราถ้าเกิดเราได้ยินเสียงเราต้องเดินออก
อ๋อด้านนี้เหรอ
อ๋อ
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไป
ต้องต้องฟังเสียงต้องฟังเสียง
ถอย
เฮ้ยเสียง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 ถอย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 
ไปซ้ายไปซ้ายมาทางซ้าย
กลับมาแล้วอ่ะกลับมาหมดแล้วอ่ะ
โอ้ โอ้
ว้าว
ไปดีกว่าไปดีกว่าไม่อยู่แล้ว
ไป ไป ไปไปไป ไปเร็วไปเร็วไอ้มัง
ทางตันทางตันตันเร็ว
มัง ชิป ชิป
ลงเงียบ
ไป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 
เอิญ
เงียบเงียบ เอาพี่บีอะ
เออ
อ๋อตายแล้ว
เอ้า ทำไมพี่ตายอ่ะ อ๋อถ้าหัวห้องตายคือตายหมดเหรอ
ไม่ใช่ถ้าถ้าเกิดโดนจับได้หนึ่งคนจะโดนดึงออกจากไปข้างนอกอ่ะเดินออกไปข้างนอก
แต่บีโดนไปแล้วไง
ใช่พี่บีก็อยู่หน้าตรงสะพานอ่ะตอนเนี้ย
แล้วทำไมเราถึงไม่หลุด
ใช่พี่บี
เออ
ออกไปอ่ะ
พี่บีต้องเดินเข้ามาไม่ไงเหมือนแบบคุณคือผู้ผู้อยู่รอดอะไรประมาณนั้นน่ะ
อ่าพี่บีมาแล้ว
เฮ้ยนี่ไง
เนี่ย
ดีไหม
ไป
อืม
เอาไงเราวางแผนหน่อย
เออ เมื่อกี้เราไปซ้ายเราไม่เจอเลยอ่ะเราต้องไปขวา
เฮ้ยซ้ายนี่ไปได้ป่ะ
เออซ้ายเหมือนจะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ซ้ายมีรูเข้าเออถูก
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เหมือนเป็นที่บูชาเลยอ่ะ
เฮ้ยเราเจอกุญแจสาม
เก็บเก็บเก็บแล้วเก็บแล้ว
เก็บเลย
โอเคโอเค
มีคน
ต้องหาทางไขอีกอะเนี่ย
มีคน มีคนโดนแทงอีกอ่ะ
ถ้าให้เราทางไขน่าจะเป็นทางที่ผีอยู่ตรงนั้นเรายังไม่ได้เดินไปตรงนั้นเลย
โอ้
ไป
ตากล้องครับตากล้องครับมามุมนี้ครับตากล้องอย่าไป
ไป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 
มาครับ
อยู่ใกล้ไกลกันนั้น กลัว
ภาพเบลอหรือเธอไม่ชัดเจน
ที่เดินกระตุกไม่ได้แหลกนะ ไม่กล้าเดิน
เดินกระตุกกันหมดเลย
มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
ตัน
อันน่ะดิ
มาแล้วเฮ้ย
ยิบก่อน
เสียงมาเสียงมาหลบตรงนี้หลบนี้หลบนี้
แอบแอบมุมแอบมุมแอบมุม
เออขอเป็นผู้โชคดี
โอ้โหเสียง
เธอ ทำไมเอาตัวจุ่มอย่างนั้น
กลัว
เกิน พวกคุณอ่ะ
ถึง
ผมเหงื่อแตกกันนะคุณรู้ไหม
เอ่อ อ่าเปิดเปิดแอร์เปิดแอร์
เปิดแล้ว สามขีดยี่สิบห้าองศา
เกมสำหรับเด็กนะ
ใช่เกมสำหรับเด็กแต่
เด็กเล่นนะ
อืม
เมื่อเมื่อเมื่อกี้อ่ะเรากรีดไม่เอาทรงเลยนะตรงสะพานอ่ะ
เราเนี่ยแหละเด็ก
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่
กรีดซะไม่เอาทรงเลยเมื่อกี้
มาเอางี้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวพอเราเดินไปช้าก่อนแล้วพอผีเริ่มมาเราวิ่งไปเลยนะ
โอเคโอเคโอเค
เก็บ stamina ไว้วิ่ง ไปไปไป
ซ้ายเนี่ยซ้ายเนี่ย
เดิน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 กระตุกกระตุกไป
ตีเรามีคนนำละ
เฮ้ย ซ้ายเลยอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
ไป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 
โคตรจะดี
เฮ้ยซ้ายมิกซ้ายเลย
นี่ไงมันมาแล้วนี่ไง
ไปนี่ไปนี่ เฮ้ยมันตามอีกแล้วอ่ะโอ้
วิ่ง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 
ไปไป วิ่งวิ่งวิ่ง
ทางมัน
ตอนนี้
ทางมันตันน่ะ
เออ
เฮ้ย
ขนลุกตอนนี้
ทางมันตันน่ะ
ขนลุก
พี่มิก
รู้แล้ว รู้แล้วใครวิ่งอ่ะ
เฮ้ยผมเจอทางออกแล้วผมเจอทางออกแล้ว
โอเค เร็วทุกคนมาเร็ว
เฮ้ยเอาว่ะ ไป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 
มิกอะ
เรียบร้อย รอไหมน่ะรอไหมน่ะ
ได้ไหม
อ้าว
ไม่รู้พี่มิกรอดไหมอ่ะ
เสียงมันเงียบไปอ่ะ
อ่าเรียบร้อยไม่รอด
มิก
โดนดึงออกมา
เฮ้ยแต่พี่มิกเจอทางออกแล้วพี่มิกเจอทางออกแล้ว
เอาใหม่มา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 
ไม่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  ทางออกเมื่อกี้เจออยู่แต่เป็นประตูสีขาวที่ไม่มีกร
อ๋อเป็นทางหลอกอะดิ
อ้าว
เกมเด็กเล่นอย่าพูดอีกนะคำเนี้ย
คือคือเหมือนไม่กลัวนะแต่พอจังหวะที่มันไล่นี่คือขนลุกเลยเมื่อกี้เนี่ย
ไปไหน
มาให้เอาใหม่
มันอยู่ซ้ายเนี่ยถ้าจำไม่ผิดอ่ะใช่ปะ
แล้วคน
งั้นเรางี้ไหมถ้าถ้ามันวิ่งไล่ใครคนนั้นน่ะวิ่งวิ่งล่อไปก่อน
เฮ้ย มามาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้เราต้องเดินอ้อม
โอ้โห
มานี่มานี่มานี่
เฮ้ยเสียงเสียงมานะเสียงมาเสียงมา
มันมา
มาแล้ว
ตันอีกแล้ว มันทางตันอ่ะต้องวิ่งนะไม่ทางตันให้ได้อะถ้าวิ่งให้ทางตันมันก็ยังนั่นอยู่มุมเดิมเลยมุมเนี้ย
ใช่ถ้าตันคือจบเลยคือคือเราคือเราต้อง ต้องรู้มุมอ่ะ
เฮ้ย
วิ่ง
ถอยก่อนถอยก่อน
ข้างหน้ามันอยู่หน้าเราอยู่หน้าเรา
ถอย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 
ไปนี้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 
เราต้องให้มันเดินไปทางอื่นก่อนนะ
โดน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 
มันเจออีกแล้วอ่ะ
โดน แม่
ล่อ
โดนเหมือน
แม่
ล่อไปก่อน
กันโดนเหมือนกันโดน
แม่แม่
ล่อไป
เหมือนกัน
แม่ แม่
ล่อไปล่อไปล่อไป
โดนเหมือนกันหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
แม่แม่มาแล้ว
เฮ้ยอ๋อถ้าหน้าจอเราไม่มีแบบเร่งๆอ่ะแปลว่าเราหลุดมาแล้ว มิกมิกโอ้โหมิกวิ่งไวจังวะ
เราเราอ้อมได้อยู่เราอ้อมได้อยู่ มิกวิ่งโคตรเราเร็วเลย
ผมกดชิป
โอ้
เฮ้ยมันไล่พี่บิ๊กอยู่มันไล่พี่บิ๊กอยู่มันไล่เราด้วย
ว้ามาแล้วมาแล้ว
เร็ว stamina หมด เลย
อ้าว
โดน โดน
อ้าวทำไมตะกล้องตะกล้องมารับเหรอตะกล้องไม่ต้องมารับ
เออ
เอ่อ
ก็ได้
เออ
ไม่ได้มาแล้ว มันวิ่งมาเจอทางนี้อ่ะ
เอ่อ ตุยครับ
เบียร์
ไม่รู้ครับ
ตุย
อะไรไงนะวิ่งมาแล้วนะ
เฮ้ยพี่มีกุญแจด้วยวะ
เออ
วิ่งไป
ดูว่าวิ่ง
เดี๋ยวผม
มากลับมา
มารับ
วิ่งไปเอา
ทางเดิมเฉยเลย
เออเราเรามีกุญแจหนึ่งคนน่ะ เราจะต้องวิ่งกลับไปเอากุญแจไหมอ่ะ
ไปแปลก็ได้ไป
ใช่ต้องกลับไปเอาต้อง
ซ่อนตรงไหนอะ
<gasps> มันมา
ลบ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 
มันมา
ลบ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 
นี่
ว้าว วิ่งโดน โดน โดน
ไป
มัง
มอบ
แล้ว
มังมังมัง
มอบมอบนักตันตายตาย
มังไปเร็วเราไปเร็ว
ไปไปไป
เอ
เรา
ออีผีบ้า
เราอาศัยอาศัยช่วงจังหวะ
บ้า ว้าว ไปแล้วจ้า
หนีแล้วมันไล่ผมอยู่ ทางตัน
มาไล่พี่มาไล่พี่ด้วยพี่หลุดแล้ว
ผมหลุดละ
เฮ้ย
เฮ้ยความหวังอย่าเพิ่งตายนะ
อ้าว
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยเธอไปเร็วไปแล้ว
เขาลง
จุกจุก
ประตูซ่อนอยู่
จุก
ประตูซ่อนอยู่ซ่อนอยู่ตรงไหน
หลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้วหลุดแล้ว
ในรูปก็ไม่มีอ่ะ
หลุดแล้วหลุดแล้วต้องเพิ่ม stamina ก่อน เอาไงอ่ะ
จะอุ้ยตกใจ
เอาเอามา
เอาไอ้มัง
ตกใจมั้ง
โอ้โห
ทางไหน
ทางไหนปัง
เฮ้ยนี่มันมาเร็วมาเร็ว
ว้ายวิ่งอีกแล้ววิ่งคนเดียวอีกแล้วโอ้
ตันตัน
ย ช่วยด้วย
โดน โดน
เอ
ตัน
เฮ้ยเปิดได้แล้วเปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว
อ
เฮ้ยเปิดเปิดได้แล้วเปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว
stamina จะหมดแล้ว
ไหนอ่ะ
เปิด
stamina หมด
หลงทาง
ประตูได้แล้ว
แล้วตายแล้ว
ฉันหลงทางอ้าวเจอแล้ว
วิ่งไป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 โหลดดิ้งอยู่โหลดดิ้งอยู่
พี่บีมาแล้ว
อ้าว
เออ
อ้าว เย
เอ้
้
เย
ยรอดแล้วโว้ย
้
chapter สอง
นี่เพิ่ง chapter สองนะ
เอาแค่นี้ก่อนไหมไม่ไหวแล้วว่ะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวเราต่อกัน
พักก่อนนะ
พักก่อนพักก่อน
โอเคครับเดี๋ยวเราจะตั้งแคมป์พักที่นี่ก่อนแล้วกันนะ
ใช่ก็
แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาล่าท้าผี Mimic กันอีกรอบนึง
โอเค
โอเค
ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากให้เราไปล่าต่อนะครับก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปแล้วกดไลค์ให้เราด้วยนะครับไปติดตามพี่มิกซีครับ
ครับ
ครับผมใช่ครับ
แล้วก็ใครอยากไปติดตามพี่มังนะฮะ ที เอ แซด มาลาย พี เค นะครับ
ทีแซมาลายกิน เอ็ม เค ครับ
ครับ
เอ่อรู้สึกว่าเสียงตากล้องอ่ะพูดกระตุกกระตักนะ
แล้วก็แล้วก็เอ่อไว้แล้วก็บีนะครับมีอะไรคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนะครับเจอกันใหม่ครับ
ครับผม ครับผม